สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมค่ะเพียงไม่นานนะคะ กลายเป็นว่าเราได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปชิมเนี่ยมาหลายสิบเทปแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
มีทั้งสถานที่ดีๆ ร้านอาหารเด็ดๆปอยเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องตั้งตารอแน่นอนค่ะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวไปชิมกันที่ไหนค่ะ
อ้อสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจะนำไปรู้จักกับ Vr Museum
อะไรอ่ะ
คำว่า วี อาร์ แปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่า
ค่ะ
Museum นี่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
แต่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ทั่วไปนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกเหนือจากจะได้ชมความงามของพระพุทธรูปปางต่างๆ ในยุคสมัยต่างๆ อย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ย
อื
ยังจะทำให้ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพระพุทธรูปในแต่ละยุคสมัยว่ามีเอกลักษณ์และความงดงามแตกต่างกันยังไงด้วยครับ
ม นอกจากนั้นนะคะ เรื่องอาหารก็ไม่แพ้กันอีกแล้วล่ะค่ะ
แน่นอน
อ่าวันนี้นะคะต้องถูกใจวัยรุ่นแน่นอน
อะ
แต่วัยเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
วัยรุ่น
อายุไม่เกี่ยวค่ะ อยู่ที่หัวใจเรายังวัยรุ่นเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องอย่าพูดคำว่าวัยรุ่นบ่อยนักส
เป็นร้าน <laughs> มันิแทงใช่ไหม
อืมมันแทง
มันแทงนะคะ เอาเป็นว่าเป็นร้านจี๊ดจี๊ดแซ่บๆโดนๆอ่าแต่จะเป็นร้านอะไรยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักสักครู่ก่อนค่ะ กลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโน
ตอนนี้เราสองคนนำคุณผู้ชมมาที่ Vr Museum เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้รวบรวมไว้ด้วยพระพุทธรูปปางต่างๆในแต่ละยุคสมัยที่มีความงดงามมากมายเลยครับ
อื ม แต่ที่แปลกค่ะคุณอา
ฮะ
ทำไมถึงมาตั้งในแหล่งช้อปปิ้งคะ ตอนนี้คือเราอยู่ King Power Complex ซอยรางน้ำนะคะ
อ่าไม่ต้องงงเพราะว่าอาได้นัดคนที่จะมาตอบคำถามต่างๆที่ปอยสงสัยไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กำลังรออยู่
อ่ะนั่นไง
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
สวัสดีคร่ับคุณผู้ชมครับคุณอภิเชษฐ์รักศรีอักษรหรือคุณต้น
ะ ค่ะ
ขอต้อนรับสู่ Vr Museum ครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็คงจะต้อง เอ่อเริ่มกันด้วยคำถามว่า เอ๊ะ เนี่ยบอยก็สงสัยอ่ะแล้วมาเกี่ยวพันกับเนี่ย King Power Complex
ใช
ได้ยังไง่เนี่ย
อ๋อ
ก็เริ่มจากที่ท่านประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power คุณวิชัยรักษยอักษรเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
ท่านก็เป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาช้านานนะครับพอยิ่งศึกษามากขึ้นเนี่ยได้รู้ประวัติความเป็นมามากขึ้นท่านก็
อืม
เริ่ม มีความรู้สึกว่าอยากจะสะสม
ค่ะ
ศิลปะ สมัยต่างๆนะครับซึ่งเป็นศิลปะของไทยแล้วก็ มีศิลปะพระพุทธรูปจาก ประเทศต่างๆในแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับผม
อืม ครับ
อืม เขาบอกว่า Vr Museum แห่งนี้นะคะ มีเทคโนโลยีในการนำเสนอ แล้วก็ใช้ในการเข้าชมด้วย อยากจะให้เล่านิดหนึ่งค่ะว่าเป็นยังไงคะ
จะมีลูกเล่นในด้านของแสงไฟส่องไปที่พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ พุทธศิลป์ต่างๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถซึมซาบ ตัวศิลปะของพระพุทธรูปในแต่ละสมัยได้นะครับ
อืม
ตัวที่สองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว iPod เข้ามาช่วยนะครับท่านสามารถเดินแล้วก็รับชม
อื ม
ได้รับฟังศิลปะแล้วก็ได้รับฟังประวัติต่างๆของพระพุทธรูปแต่ละองค์โดยผ่านทาง
ค่ะ
iPod นะครับ
อ๋อ
เห็นบอกว่ามีการใช้ iPad แทนแว่นข่ยายอะไร
ใช
ครับผม
ด้วย
นอกจากพระพุทธรูปแล้วเนี่ยเรายังมีองค์พระเครื่องนะครับ
ค่ะ
เออ
ซึ่งพระเครื่องเหล่านี้เนี่ยก็ ยอมรับโดยตรงว่าค่อนข้างที่จะเล็ก
ฮะ
อืม
แต่ว่าเราได้มีการใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ยบันทึกภาพอย่างละเอียดนะครับของของพระเครื่องแต่ละองค์ไว้เนี่ย
ครับ อ๋อ
อ๋อ
เราก็บันทึกไว้ใน iPad
อืม
นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะก่อนที่เราจะไปชมในพิพิธภัณฑ์เนี่ยไหนๆเราก็ยืนอยู่บริเวณนี้ซึ่งผมสังเกตดูก็มีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์
ค่ะ
นะฮะมีองค์ไหนบ้างครับที่น่าสนใจคุณต้นลองลองเออลองแนะนำหน่อยสิ
อ๋อไฮไลต์ไฮไลต์ค่ะ
พระพุทธรูปทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปของประเทศไทยนะครับเป็น
ฮะ
ค่ะ
ศิลปะสมัยต่างๆนะครับจะมีอีกสามองค์นะครับที่เป็นพระพุทธรูปที่มาจากศิลปะจากต่างประเทศก็จะ
ฮะ
ค่ะ
มีองค์นี้ครับองค์ศิวนาฏราชเป็นศิลปะของอินเดียใต้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกสององค์เนี่ยก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
องค์นี้ก็เป็นศิลปะของประเทศจีนนะครับสมัยราชวงศ์หมิง
อืม ค่ะ
เมื่อพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับก็สักประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีมาแล้วองค์สุดท้ายก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นศิลปะจากจีนศิลปะจาก
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ราชวงศ์หมิงเช่นกันองค์นี้เป็นทองเหลืองครับ
แล้วในพิพิธภัณฑ์นี่คือแบ่งเป็นกี่โซนคะ หรือว่ามีโซนเดียวรวมกัน
พิพิธภัณฑ์จะแบ่งเป็นสองชั้นครับจะมีชั้นล่างเนี่ยที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงทั้งในส่วนของพระพุทธรูปศิลปะไทยแล้วก็องค์พระเครื่องต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เปิดที่สามารถให้แสงธรรมชาติจากข้างนอกเนี่ย
อา
อืม
เข้ามากระทบให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในที่เป็นพิพิธภัณฑ์ปิด
อืม
ครับผม
ไปพิสูจน์ความงามของพระพุทธรูปต่างๆเหล่านั้นกันเลยดีไหมครับ
ได้ครับ
ในนี้มีพระพุทธรูปจำนวนสักเท่าไหร่ฮะ
พระพุทธรูปที่อยู่ในนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้น สี่สิบ องค์
สี่สิบองค์
ครับผม
พอจะบอกยุคสมัยได้ไหมฮะว่ามีตั้งแต่ยุคสมัยไหนอะไรยังไง
ได้ครับพระพุทธรูปที่ท่านเห็นใน ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ที่อยู่ในสมัยคันธาระถ้าสังเกตหน้าองค์พระหน้าขององค์พระพุทธรูปเนี่ยก็จะละม้ายคล้ายกับชาวชาวยุโรปซึ่ง
ฮะ ฮะ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางตะวันตกนะครับก็ตั้งแต่
ฮะ
อืม
สมัยที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเข้ามายึดทางอินเดียอินเดียเหนือครับก็นำ
ฮะ
ค่ะ
วัฒนธรรมต่างๆของของยุโรปเนี่ยมาเผยแพร่
นี่เราก็ไล่ยุคลงมาเรื่อยๆหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
องค์ไหนที่คิดว่า หายากที่สุดเลยเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่สององค์ด้วยกันนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปปางลีลานะครับแล้วก็ปางมารวิชัย
ครับ
ซึ่งเป็นศิลปะใน
อืม
สมัยสุโขทัย
นี่ใช่หรือเปล่าคุณต้นปางลีลาเนี่ย
ครับก็เป็นพระพุทธรูปองค์นี้นะครับพระพุทธรูปปางลีลา
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมาก
อืม
ครับ
จริงๆอีกองค์หนึ่งละฮะ
อีกองค์หนึ่งนะครับ
ปางมารวิชัย
เป็นองค์ปานมารวิชัยถูกต้องครับเป็นพระประธานของ Vr Museum แห่งนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ อ่า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของของตัว museum เองนะครับก็จะอยู่ในช่วงท้ายสุด ก่อนที่จะไปถึงองค์พระประธานนะครับก็
ฮะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ เราได้นำเทคโนโลยีในตัวของ iPad เข้ามาใช้กับ museum ของเรา
อ๋อ
นะครับในสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตเบญจภาคี
อื
โอ้โหสุด
ครับ
ม
ก็ถ้าท่านมีความเลื่อมใสใน
ยอด
พระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็
ฮะ
ค่ะ
สามารถเลือกเข้าไปชมได้นะครับ
อ๋อ
พอกดปุ๊บท่านก็สามารถซูมเข้าไปได้ว่า
โอ้โฮ
ให้ดูรายละเอียดว่าโอเคเส้น
ค่ะ
สายต่างๆหรือว่า
อืม
ทั้ง การผสมผสานของมวลสารเนี่ย
ฮะ
ลักษณะที่แท้จริงของขององค์พระต่างๆเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะครับ ก็จุดต่อไปนะครับจะเป็นจุดที่ชมองค์พระประธาน ถ้าสังเกตนะครับเป็นพระพุทธรูป ในสมัยสุโขทัยลักษณะใบหน้าของท่านเป็นรูปไข่
ค่ะ
นะครับสวยงามแล้วก็พระโขนงหรือคิ้วเนี่ย โค้งมนนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางด้านช่างฝีมือเนี่ยก็จะสังเกตได้ที่มือซ้ายของท่านที่วางไว้บนตักนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ชิดติด ติดกับตัวเท้านะครับแต่เป็นลักษณะปั้นให้ลอยตัวอยู่
อ๋อลอยอยู่นิดนึง อืม
ได้
สุดยอดมากจริงๆเลยนะนี่สมกับเป็นองค์พระประธาน ซึ่งอย่างเราจะไปชมที่อื่นก็คงจะไม่มีปัญญานะครับได้มาชมที่นี่เนี่ยโอ้โห
ยาก
ถือว่ามีบุญนะฮะถือว่ามีบุญ
ค่ะ พุทธศาสนิกชนนะคะ ชีวิตหนึ่งควรจะมาค่ะ แต่จะมายังไงอยู่ตรงไหนช่วยบอกนิดนึงนะคะ
ครับก็ตั้งอยู่ใน
ค่ะ
King Power Complex ที่ถนนรางน้ำนะครับ
ฮะ
อืม
ก็เปิดให้รับชมได้ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็น
ค่ะ
อืม
บัตรแพงไหมคะราคาเท่าไหร่
บัตร ราคา หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็สำหรับเด็กที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็
อืม
ยี่สิบ บาท
โห
โอ้
เรียกว่าคุ้มมากนะคะ
ก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยเรานำเข้ามูลนิธิ King Power ด้วยนะครับเพื่อที่จะบริจาคหรือว่าช่วยในราชกุศลต่างๆ
ค่ะ
ฮะ
อืม
ความงดงามที่เราได้นำท่านมาชมในวันนี้เนี่ยนะฮะยังไงก็สู้มาดูด้วยสายตาของตัวเองไม่ได้แล้วรายละเอียดก็คงจะมากมายกว่าที่เราได้นำเสนอในวันนี้เพราะท่านจะสามารถฟังรายละเอียดนะฮะแล้วภาษาไทยก็มีนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณต้นนะครับคุณอภิเชษฐ์
ใช่แล้วค่ะ อืมค่ะ
รักศรีอักษรผู้ช่วยประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power นะครับที่วันนี้ได้นำความรู้มามอบให้เรามากมายเหลือเกินขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ ช่วงหน้าก็ห้ามพลาดนะคะ บอกแล้วค่ะว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนค่ะ จะเจอร้านแซ่บๆจี๊ดๆโดนใจนะคะ แต่จะเป็นร้านอะไรนั้นพักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย King Power